ใครที่ดูเรื่องนี้นะคะ Frozen 2 จะต้องจำน้องบรูนี่ได้แน่ๆเลยค่ะ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะน้องคือกิ้งก่า ตุ๊กแกหรือว่าจิ้งจกกันแน่นะคะ แต่คำตอบก็คือผิดหมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องก็คือซาลาแมนเดอร์ไฟนั่นเองค่ะ มีตำนานเก่าแก่นะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้คือดวงวิญญาณแห่งไฟค่ะ สามารถที่จะพ่นพิษไฟได้เลยนะคะ และถ้าเจ้าตัวนี้นะคะ คลืบคลานไปที่ใดนะคะ มันก็จะทำพิษให้เราค่ะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเอาไปดองกับน้ำผึ้งนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นยาวิเศษเลยค่ะ ที่จะช่วยปลุกพลังของชายนะคะ และทำให้ผู้ชายนะคะ ผมเนี่ยร่วงลงไปด้วยค่ะ อาจจะหัวล้านได้เลยนะคะ ใครนะคะที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ยังชื่นชอบน้องบรูนี่อยู่ไหมนะ ถ้าชอบนะคะ ขอให้ทุกคนกด 2 ค่ะ แต่ว่าถ้ากลัวไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนกด 4 มานะ และยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันนะ วันนี้เนยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย